พี่บอล เชิญยิ้มของดิฉันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พี่ชายคนสนิทนะคะจะเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ได้นะคะนับดูสิคะตั้งแต่แกรักษาตัวหายจากโควิดแกเจอดราม่าไปกี่ครั้งดิฉันทำข่าวเองนับนิ้วไม่ถูกเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดหนักสุดเลยนะคะคุณผู้ชมลือไปอีกนะคะว่าแกไปเที่ยวเล้าเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวผู้หญิง
อุ๊ย
จนติดโควิดแล้วเอาไปเชื้อไปแพร่คนอื่นคุณผู้ชมเจอข่าวแบบนี้เข้าไปนะคะคนก็เอาลือไปมั่วเลยคุณผู้ชมมั่วมั่วแบบใหญ่โตมากนะคะ
อืม
จนล่าสุดค่ะเกิดภาพนี้ขึ้นนะคะภรรยาสาวคุณยูริสุการดาค่ะต้องออกมาโพสต์แก้ข่าวให้สามีเลยนะคะกับแคปชั่นที่บอกว่ายังรักกันดีรักกันมากเพราะถ้าเกิดพี่บอลเป็นคนแบบนั้นจริงก็แปลว่าถ้าไปเที่ยวผู้
อา
หญิงเนี่ยคุณผู้ชมป่านนี้เธอก็หนีไปแล้วค่ะแล้วก็อยากให้คนเสพข่าวอย่างมีสติด้วยนะคะเพราะทุกวันนี้เธอทั้งงงทั้งขำค่ะซึ่งจากโพสต์นี้เองนะคุณผู้ชมก็มีแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่เป็นจำนวนมากนะคะที่ขึ้นหน้าจอให้ดูตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเลยค่ะช่วงสายที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะวิดีโอคอลหาพี่บอลค่ะกำลังขับรถพาคุณยูริไปฉีดวัคซีนพอดีเลย
อืม ค่ะ
พี่บอลบอกว่านะคะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยได้กำลังใจจากคนรอบข้างจากภรรยาคู่ชีวิตนะคะแฟนๆที่ก็เข้าใจเยอะมากนะคะพอตัวเองเข้มแข็งก็อยากส่งต่อกำลังใจให้คนอื่นด้วยเช่นกันค่ะไปฟังเสียงพี่บอลกันสักหน่อยค่ะ
ก็คือได้กำลังใจจากอยู่คนข้างเราพี่น้องทุกคนอะไรเงี้ยมันก็เป็นแรงผลักดันคือกำลังใจที่ดีนะฮะ
ตอนนี้ยิ้มสดใสหรือยังคะพี่ของพี่บอลเองอ่ะนี่ มีหนวดด้วย
ครับ
<laughs> ค่ะ นี่ไง
เออ
ยืนยันว่าแกมีกำลังใจดีแล้วก็ยิ้มสดใสแล้วก็พร้อมส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้สู้ชีวิตกันต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ เออ